วิเคราะห์การเล่นกองกลางตัวรับสไตล์บูสเกต เคยได้ยินประโยคในตำนานของบิเซนเต้ เดลบอสเก้เฮดโค้ชทีมชาติสเปนกันไหมครับว่า คุณดูเกม คุณจะไม่เห็นบูสเกต คุณดูบูสเกต คุณจะเห็นทั้งเกม ประโยคนี้ช่างสวยงาม แต่ก็ไม่สามารถขยายความได้มากนัก ดังนั้นวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ที่มาของประโยคนี้กัน ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นก่อนว่าบูสเกตนั้นเป็นกองกลางตัวรับสไตล์ Deep Lying Playmaker หรือที่เรารู้จักกันในชื่อกองกลางตัวโฮบอล ดังนั้นเขาไม่ใช่กลางรับประเภทที่ว่าตัดเกมจ๋า แต่เป็นคนที่คอยเชื่อมบอลเปลี่ยนแกนบอล ส่งบอลไปยังแดนกลางและแดนหน้าต่างหาก การส่งบอล อาวุธหลักของบูสเกตแน่นอนคือการส่งบอลที่แม่นยำ เขาคิดเร็วกว่าคนอื่นเสมอ ทำให้เกิดการออกบอลที่แม่นยำ ทีมทั่วไปเล่นกัน สองถึงสาม จังหวะ บาร์ซ่าเล่น หนึ่ง จังหวะ บูสเกตเล่นแค่ครึ่งจังหวะ ชาบี้ เฮร์นันเดสกล่าวไว้ เมื่อพื้นที่ฝั่งหนึ่งของสนามเต็มไปด้วยคู่แข่ง บูสเกตจะเปลี่ยนแกนการโจมตีด้วยบอลยาวไปอีกฝั่ง เพื่อเริ่มทำเกมรุกกันใหม่ และเขาก็ยังมีลูกส่งแนวลึกที่แม่นยำมากๆอีกด้วย ซึ่งเคล็ดลับการส่งบอลแม่น จริงๆแล้ว หัวใจหลักๆอยู่ในหัวข้อถัดไป การ support ตลอดเวลาที่คนที่มีบอลมีคู่แข่งกดดัน บูสเกตจะยืนต่ำกว่าลายของเพื่อนร่วมทีมและคู่แข่ง เพื่อคอยลดความกดดันให้เพื่อน และสร้างพื้นที่ว่างให้ตัวเอง การ support ที่ถูกตำแหน่งทำให้เขามีพื้นที่และเวลาในการส่งบอลได้อย่างแม่นยำมากขึ้นด้วย และจังหวะนี้เห็นได้ชัดเลยว่า เพื่อนร่วมทีมกำลังบุกอยู่ แต่บูสเกตไม่อยู่ในเฟรมด้วยซ้ำ ตรงกับประโยคที่ว่า คุณดูเกมคุณจะไม่เห็นบูสเกต และบอลก็จะถูกส่งให้เขาที่ยืนในตำแหน่งที่ได้เปรียบ และเปลี่ยนบอลไปโจมตีอีกฝั่งทันที เพราะการที่เขายืนตำแหน่งที่ได้เปรียบตลอดเวลา ทุกคนสามารถฝากบอลกลับมาที่เขา เมื่อส่งบอลไปข้างหน้าไม่ได้ ซึ่งตรงกับคำว่าคุณดูบูสเกตคุณจะเห็นทั้งเกม นั่นเองครับ เกมรับ หากพูดถึงกองกลางตัวรับ ทุกคนคงจะนึกถึงคนที่สามารถเข้าสกัดและปะทะได้อย่างหนักหน่วง แต่บุสเกตไม่ใช่ บุสเกตเป็นคนที่เล่นเกมรับฉลาดและเข้าปะทะน้อยมาก โยฮันคราฟเคยเอ่ยชมไว้ว่า ดูบุสเกตเป็นตัวอย่างสิ ไอ้หนูนี่ tackle แค่เกมละ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้น บางเกมผมไม่เห็นเขา tackle แม้แต่ครั้งเดียว แต่ก็สามารถแย่งบอลกลับมาได้ ก็โดยการอยู่ให้มันถูกที่และถูกเวลาน่ะสิ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจ The Next Coach กันด้วยนะครับ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ